หนึ่ง
เออ
ขาวน่ะวันแรกที่แกมาวันก่อน
เออเออ
ห้าเจ็ดหนึ่ง
แสดงว่าทีมงานเขียนผิดเลยพี่น้อง
เขียนผิดแต่เราหูบ่ดีซะซั่นเนาะ
โอ้
อัน สามเจ็ดหนึ่งยังสิคิดอยู่เลย
เอ้
เออ
โอ้ว่าพวกผมได้ยินคือได้ยินเป็น
โอ้ก็แล้วแต่ละเด้อบางอัน
สี่สามเจ็ดเป็นซั่นเนาะ ห่วย
ก็ยังมาคุยกันอยู่ว่าเอ้ามันมีอยู่นะสามเจ็ดหนึ่ง
มานี่แล้วมันคัก
อืม
ก็เลยหนูก็เลยมาเปิดสมุดดูว่าเพราะว่าแต่ละวันที่เท่าไหร่วันแรกอะตรงเนี้ยเนาะที่
มาอัด มามื้อนั้นว่าสุดท้าย
วัน
ปูขาวให้อ่ะ
ที่ยี่สิบห้านะ
อ่าแล้วก็ให้หกเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งคือปลายอ่ะจะมีเจ็ดหนึ่งทุกอันเลย
อืม เออ
ไปเอาอยู่อั่นที่ปราสาทมองได้ก็ได้เจ็ดหนึ่งบ่
ใช่
โอ้
ใส่หกหนึ่งความหนึ่งหก
หกหนึ่งพร้อม
หกหนึ่ง
ก็ได้ความ
บ่ปู
ก็ได้
ที่ภาษาทั้งบ้านไหน
อืม
ใกล้ๆกับของปูมีหน่อย
โอ
อืม
ของปูตุฤาษีปลาพีภาษาห้าง
้ ครับผม
ครับ
วัดปูไซวัดปูไซนั่นชื่อวัดอะไรนะที่ปูไซอยู่
ได้ได้สิบ ลืมชื่อแล้ว
วันนั้นก็ให้แม่นะงวดที่ออกแปดเจ็ดเก้า
อืม
เดี๋ยวนี้เราจะไปอยู่
แต่ว่าวันนั้นงวดนั้นเราไปหลายมองเราลืม
เดี๋ยวรออีดำน้อยมาก่อน ต้องมีอีดำน้อย เมื่อนั้นก็ได้ได้อยู่นี่ก็ได้มันบอกเปิดได้สามโตเลย
ครับ
ที่แรกก็เปิดยาก
พอทำตาทิพย์พี่น้อง พอทำตาทิพย์
แม่น
งวดนี้ พ่อพ่อเขาก็มา มาหามันนี่บ่พ่อ
มาเมื่อวันที่สี่
อืม
กูไปครับ ไปกินมาสิ มันค่าค่างานอยู่เขาเจ้าก็โทรมาตามอยู่วันก็โทรมาตามอยู่
โอ้
อืม
ก็งานอยู่ก็ได้ไป <coughs> เนาะพ่อเนาะ
มันเขาเจ้าก็เลยว่าเอาไว้ก่อนกลับมาจากผมก็เขาไม่เฮ็ดก็ได้เพิ่น
อัน สวัสดีพ่อ
สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้องเอฟ
สวัสดีครับผมอืม
ซีครับสวัสดีคุณพ่อ
ครับผมคุณพ่อเพิ่น
เพิ่นบ่เห็นเด้อพี่น้องว่าพ่อหวัดดีทางไหนพี่น้อง
เออ เออ เพิ่นก็เลี้ยวหาอยู่ว่าหวัดดีอยู่ทางใดว่าซั่นว่า
เออ เสียงอยู่ทั้งพี่แต่ว่า
เออ
ยกมือไปทางคุณ
<laughs> ครับผมอ่า
อ่าพี่น้องเอฟ ซี อยู่วันนี้อยู่กับ
อันพ่อเมื่อนั้นไปเอาเลขได้ตัวไหนเกาะ
พ่อทำตาทิพย์
เมื่อไปเอาอยู่พุ่นน่ะ
อยู่บ้านนั่นอยู่
ทุ่งยั่ง
เออ
ทุกอย่าง
เออ
จำได้แต่สามเจ็ดหนึ่ง
นี่เอาพวกผมฟังผิดเหรอพวกผมไปเขียนยังไงสาม
ก็แล้วแต่แล้ว
สี่สามเจ็ดเนาะ อ๋อพ่อจำได้เพิ่นมาย้ำตลอดว่าสามเจ็ดหนึ่งนี่
แต่จิตมาตลอดเนี่ยสามเจ็ดหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้ยทางนี้ยังได้ยินเลยสามเจ็ดหนึ่งอยู่เลย
อื
ครับผมโอ้
ม
แสดงว่าเฮาอั่น
เขียนผิดพี่น้องเอ
มานี่ยังมาซ้ำอีก
หูหูบ่ดี
้ย
มาวัดยังมาซ้ำอีกรถถอยต่ำกันเนาะ
อืม เออ
อืม
มาฮอดวัดก็มาซ้ำอีกบ่พ่อ
ก็เขาลบกัน
ครับ
ตอนนั้นก็มันมันรถชนกันไหม
เออ
รถชนกันนะ
เออทะเบียนมัน
ทะเบียนว่ามันเจ็ดหนึ่งบ่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
เจ็ด
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งขั้นหนึ่งหกหนึ่งขั้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งบ่ครับ
บ่ขั้นเดียวนั่นล่ะ
ขั้นเดียวน่ะ
แม่น
ก็
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แม่น
ยังไปอัน
สี่ตัวเลย
แม่น
ป๊าดตัว
เมื่อไปวันที่สามสิบ
ทั้งบนทั้งล่าง
ไป ไปส่งย่างยี่แปด
ครับ
เมื่อบาเพิ่นก็จำได้แต่ สามเจ็ดหนึ่งนี่แหละ
เออ มันก็นำมาตลอด
โอ้อัน เพิ่นก็นำมาตลอด
ครับ
มาสิกินมาตลอดแต่ว่า
อืม
ส่งย่างกันนาที่เขาก็ไปคิดอยู่
ครับผม
วันที่สี่กับปู่ไปครับ
อืม พอเลขเข้าแล้วปู่ก็ไปรับเลย
เพิ่นก็ไปรับมาเฮ็ดอันของเพิ่นนี่ฮ่า
โอ้ครับมานี้มื้อมื้อคืนนี่ได้เฮ็ดแล้วบ่พ่อ
เออ บ่ท่านเฮ็ด
อืม
แต่นั่งมีแต่นั่งอันสัมมนากับอันผู้แถวๆนี่ล่ะ
เฮ็ด โอ้สัมมนาวางไหนพ่อว่าให้ฟังแหน่
มันเปิดบ่ทันได้อยู่นี่
โอ้เป็นค่าหยังพ่อ
ฮะ
ค่าไหนเนี่ย
เราบ่ทันให้เปิด
ผมอยู่นี่บ่ทันเปิดบ่
เปิดแล้วแต่ว่าเราบ่ทันให้เปิดวาจาเราบอกว่าอยู่พ่อเปิดวาจา
โอ้ โอ
เที่ยไป้สัมมนาเที่ยมันผิดพลาดเพิ่นก็บ่อยากผิดพลาดคือกันพุ่มอยู่นี่
โอ
แต่พุ่มนี่ตรงไปตรงมาอยู่เด้
้ ครับ
บอกพุ่มใส่คือกันเบิดน่ะ
อืม
ครับ
จะพุ่มไปใส่คือกันเบิด
เออ
อืม
ตรงตู้มองนั่นน่ะ
ที่ตรงทุกหม่องเลย
แม่น
อืมเพราะว่าคันพ่อได้สัมมนากับเพิ่นแล้ว
สัมมนามาหลายรอบแล้ว
อืม ครับผม
แต่เพื่อนก็ทำงานอยู่
โอ้
อืม
โอ้อยู่นี่เพิ่นพ่อท่านให้เปิดวาจา
เพิ่นห้ามเปิดวาจา
เอามื้อใดเพิ่นสิเปิดวาจาพ่อ
ยังบ่ได้ทำเพิ่นอีก
โอ้ต้องถามเพิ่นอีก
ทำเพิ่นอีกว่า แนวว่าแนวเชิญเขาเจ้ามาหลายตั้งสี่ทิศเนาะ
อืม โอ้โต
หลายคุ้มผลมาจากน้ำบัวลำพูก็มีมาอยู่
อืม โอ
ผู้ลุกก็ยังมามา
้ โอ้ปู่ลุกก็มาหาอีก
มา ผู้ลุกก็ตรงเด้อ
ครับผม
ปีนั่นแต่หลายปีขึ้นหลังแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
อืม
จำได้ อาจารย์มณิตอยู่วัดบ้านเล่านี่
อืม
เขาเจ้าพาไปเอา
อืม
แต่กี้ปูไอ้ ช่วงนั้นหนองบัวลำพูยังบ่ได้เป็นจังหวัดเด้
ครับผม
พระเจ้ากับว่าท่านมีผู้ห่วงห้ามแต่ว่ามันมีตำรวจทางหลวงรักษาการให้
โอ้ครับผมอืม
ก็เลยได้ห้วยจนตรงๆแล้วนะแปดสองหัวก็ได้
โอ้โต
เขาจะได้คนละสามหมื่นสี่หมื่นเนาะ
อืม
อืม
เพิ่นให้อ่ะ
อ่าบัดนี้ซุ้มไฟฟ้าอุดรเนี่ยเขาเจ้าไปซื้อให้
ครับ อืม
ตอนนั้นผมได้เงินสองหมื่นกว่าบาท
โอ้โต
เขาเจ้าซื้อให้
ครับอืม
เขาเจ้าก็บอกถ่ายวัดแต่ไว้วัดบัดนี้
อืม
สาธุบุญคนกับพระเอาเงินหนีจ่อย จันวันนี้เราเงินไปก่อนจันทำ
<laughs> ครับผม
บอกว่าเพิ่นแต่ว่าเพิ่นว่าไปทำผ้าป่าว่าซั่นน่ะผ้าป่าก็ผ้าป่าตัว
เออ โอ้ ของเพิ่นเฮ็ดบุญเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นเฮ็ดบุญ
แม่น
ครับอนุโมทนาสาธุบุญกับเพิ่นครับผม อืม บัดนี้พ่อสิเฮ็ดมื้อใดพ่อนี่
จังมาถามปูกัน ก็ไปส่ง
อืม
เฮ็ดจั่งใดสิ
ปี สี่ศูนย์บ่ปีสี่ศูนย์มาเอาคำสนด
อืม
ปีสี่ศูนย์มาเอาคำสนด
ปีที่ปีที่ศูนย์พ่อมาเอาแต่อยู่คำชะโนด
แม่น แม่นคำสนดเอาอยู่ศาลพระภูมิทั้งในได้เหรอ
โอ้ศาลในพุ่นน่ะ
ศาลในเลยเหรอสองศาลอยู่
โอ้ครับผม
อยู่ข้างน้ำมันไอ้ศักดิ์สิทธิ์มันนะ
โอ้ขานับถามว่าศักดิ์สิทธิ์เพิ่นน่ะ
แม่นเอาอยู่ห่างก็ได้หกปีได้ปี
อืม
ตะกี้มันก็ไปได้แล้วเดี๋ยวนี้มันไปบ่ได้
โอ้ ครับ
ช่วง
ไปได้ไปยากมายาก
อืมไปไปได้อยู่ไปง่ายมาง่ายอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ไปทำพิธีหยังอยู่ในหั้น
อืม นะ อืมอืมแม่น
ตะกี้เพิ่นให้เฮ็ดอยู่
ครับแต่ก่อนนี้บ่มีหยังก็เข้าไปทำพิธีเอาได้ไปอยากไปขอก็ขอได้อยู่ในหั้น
อืม อันนี้ อันนี้เราไปเฮ็ดแล้วก็ง่ายง่ายอยู่มันบ่ยุ่งยาก
ครับ
เราก็ไปนั่งอยู่นำสิเราก็
อืม
แล้วเราสิไปถ่ายนั่นถ่ายนี่มันยากแต่เรา
ครับผม
ครับ
สิไปฟังเราเว้าสิมันง่าย
อืม
เราก็ไปนั่ง
อืม
สัมมนากันนั่งซี้ล่ะนั่ง
ฝันบ่บัดนี้
เออ
คุยกันนั่งเล่นนำกัน
เออ
งวดนี้ฝันไป
ฮะเอ้างวดนี้พ่อฝันไป
ฝันไป
ฝันเมื่อคืนนี่แต่
เออฝันว่าจังไดพ่อ
นั่น
แต่หากว่าท่านบอกเราว่าฝันว่า
เอาไปหยังบอกแน่พ่อบอกแน่
มัน มันเป็นเลขหลายโต
โอ้ก็บอกบ่เป็นบ่เป็นหยังพ่อนี่ความฝัน
มันเป็นเลขหลายโตแต่มันเป็นเลขกันนั่น
เออความความฝันพ่อความฝัน
เอาเลขเอาเลขฝันไปซะก่อน
เออเอาเลขฝันไปแล้วก่อน
เอาเลขฝันมันฝันว่ามันออกเนี่ยมันแต่ว่าฝันว่ามันออกมันต้องสิบ่ออก
แม่น
เออฝันจังไดพ่อบอกให้ฟังแหน่
อืม
ว่าได้ยินเด็กน้อยแล่นอ้อมกันอยู่นี่
ครับ
ก็บ่เด็กน้อยหรอกก็ผู้ใหญ่คนนู้นเป็นบ่าวเป็นสาวเรานี่ล่ะ
ครับผม
ครับ
เลขออกแล้วสูถึงเลขบ่สั่นสี่ศูนย์เลยนะ
โอ
ผม้เมียขึ้นมาตีสามเหรอ
อืม
เลยก็นวดให้หลวงตาบัดนี้ก็เลยบ่ปากดอก
ครับ อืม
อืม
เลขแล้วสูสูถึงเลขบ่สั่นแล่นมาทางในบ้านนั่นแหละ
เออ
ครับ
ตั้งนั้นการกับพ่อลูกพ่อเมียแม่หั่นล่ะ
ครับ
เออ
อยู่ท่าเลขออกแล้วเลขตัวไหนสั่นสี่ศูนย์เอาผมเมียขึ้นมาตีสามครึ่งพอดี
โอ
อื้
ครับ
ม
อืม
เลขเลขออกสี่ศูนย์ติ
เอาเขาเขาเจ้าถามกัน
ครับ
ครับ
ในฝันนั่นแหละ
ครับผม
เลขออกแล้วสูถึงเบิ่งเลขบ่ว่าท่านผู้เฒ่าก็มีผู้หนุ่มก็มีหั่นล่ะ
อืม
อืม
ครับผม
ย่างออกมาทั้งวัดพี่ละวัดปู่พี่ละ
ครับ
เลขตัวไหนท่านสี่ศูนย์ท่านผมเมียขึ้นมาพอดี
เออ โอ้
เล่นนวดที่ปูต่อนี่เท่านั้นแหละเลข
อืมอืม
อ๋อพี่น้อง เอฟ ซีได้แล้ว
เออ
พี่น้องจากหมอธรรมตาทิพย์พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่าน
อ๋อเพิ่นฝัน
อืมครับผมพอ
เอาเลขฝันไปสักก่อน
คุณพ่อเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
อ่า
แมน
อืมครับผมอืม
เอาเลขฝันไปสักก่อนพี่น้อง
เออ
ส่วนเลข
อ่าเลข
นั่งเอานั่ง
นางเอาขอกับพุ่ม
ขอกระพุ่ม
แต่ว่าอันเห็นหน้าขี้อันใดโศกอยู่ที่อยู่
โอ้เป็นหน้าที่
ครับ
มาก่อนก่อนมาวันที่สี่กันนี่มีมาวันที่สี่เมษากับวันที่สิบสามเมษา
ครับ
ครับ
งวดอันมันออกเอองวดไอ้วันที่
อืม อืม
อันมันก็ถืออยู่เลย
ครับ
จะให้เพิ่นถือแล้วเพิ่นแนมบ่เห็นเด้เอามาพี่เพิ่นสิว่าจับให้แน่เพิ่นสิว่าเด้ บ่เพิ่นเหลียวบ่เห็นเด้พี่น้อง
อืม
ใช่อยู่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ใส่ไม้กระเท่าเนาะปู่เนาะ
ได้อยู่
เออใส่อยู่ใส่
ใส่อยู่บ่พ่อ
ใส่อยู่แล้วเพิ่นก็ใส่ไม้ตีไปตีมาอยู่หั่นแหล้ว
ไม่ไม่ ไม่ไม่เข้าไป
อือ
อืม
ได้ใส่ไม้อยู่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เอาเลขฝันพ่อเพิ่นไปซะก่อน
อืม
ส่วนเลขภูมิเฮามาตามอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง เอฟซีทุกท่าน
อันเลขฝันกับฝันเท่านั้นล่ะแล้วยินเขาเจ้าโสกันมา
ครับ
ครับ
อืม
ก็ในบ้านบ้านนี่ล่ะบ้านโน้นน้ำมองนี่ล่ะโสกันมาเขาคล้ายๆกับเขาเจ้ามาจากหันนี่ล่ะ
เออ โอ้เพิ่นสัวกัน
โสเลขออกตัวใดว่าซั่นเออเขาเจ้าถามกันนะทั้งผู้ชายมีหยังกันล่ะ
ย่างมาติพ่อ ครับ
ครับ
เอาเลขออกไปแล้วมันสี่ศูนย์เลขล่างว่าซั่นเอาผมเมีย
เออ โอ้ล่างพุ่นตัวนี่
เออ
ล่างหมดตัวนี้พี่น้อง
ป๊าดตัว
เออผมเมียกันมาเอา
อืม
ถามปูวันเท่าไหร่ตีสามครึ่งเด้อว่าซั่น
เออ
มันอยู่บ้านก็เคยตื่นตีสามครึ่งนะ
โอ้ครับผมอืมพ่อสิตื่นเวลานั้นประจำ
ครับ
ก็ติดเตือนเวลานำประจำฝันนั่นเนอะช่วงอายุ วัดบ้านเล่าวัดโพธิประดิษฐ์ช่วง
เออครับผม
ช่วงพระอาจารย์มาจาก
อืม
บ้านยังบ่ลืมซื้อเรา
อืม
อ๋อ
โอ้มาจากโน่นสังเรามาอยู่
ครับ
แต่นอนนี่นอกพระเจ้าช่วงนั้นก็ตาดี
เออ
บัดนี้พ่อให้ให้ลูกขอขอโทษพ่อหลายๆเด้อ
ไปนอน ฮะ ว่า
พ่อเสียมานี่จักปีแล้วครับตา
ช่วงปูท่องไปอยู่บ้านเล่านี่ก็ยังตายังเข้าไปได้อยู่เลย
ครับ
อืม
อยู่นำประจำ
ครับผม
ยังเข้าไปได้อยู่เสียมาประมาณสิบปีแล้วมั้งสิบกว่าปี
สิบปีขึ้นหลังบ่พ่อ
สิบปีขึ้นหลังนี่ล่ะ
ปีห้าหกบ่
อื ม
ฮะ
ปีห้าหกบ่ปีนั้น
ประประมาณนี้แหละ
ปีห้าหก
เดี๋ยวบ่เห็นมานี่ได้สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
แตะกี้ไปง่ายมาง่ายบ่พ่อ
โอ้ยไปไงมาไงเนาะ
อืม
เล่ไม่เล่ไหลเทียดไหนกันนะ
ป๊าดพี่น้อง
ครับ อันนี้คือเบื้องต้นของคุณพ่อพ่อถ้ำ
ว่าสิบ่ถามเพิ่นเด้อพี่น้องแต่หากอยากอยากอยากให้พี่น้องรู้พร้อมๆกันนั่นนะ
ตาทิพย์ เออ เออพ่อถ้ำตาทิพย์
ว่าเพิ่นแม่นว่าเป็นหยังคือได้มาฉายาตาทิพย์นะพี่น้อง
เพิ่น ครับเพิ่นก็แห่งว่า <coughs> ตาเสียมาได้สิบกว่าปีแล้ว
แม่น
แต่ว่าเบื้องต้นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดวาจา
แม่นอยู่นี่บ่
เอออยู่นี่แต่เพิ่น
อยู่นี่เพิ่นว่าท่านให้เปิดวาจา
อ่าแต่ว่าได้แล้วเลขแต่บ่ทันได้เปิด
อืม
เพิ่นได้มาแล้วเพิ่นประสามนามาหลาย
ครับ
หม่องแล้วเลย
ครับ อืม
เพิ่นว่าอย่าพอเปิดวาจาหามันผิดพลาดมันก็
อ่า
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่เพิ่
นั่น
ครับผม
นก็เปิดให้เราบอกขึ้นมาก็หกเจ็ดหนึ่งแล้ว
อืม
โอ
เออ้
อยู่นี่
บัดนี้งวดนี้คือเป็นเลขฝัน
เลยสวดอัดให้เรา
ครับ
ของคุณพ่อก่อน
เออเรียกฝันก่อน
ฝันว่าเขามาบอกว่าเลขออกแล้วออกแล้ว
สวดอัดให้เราเลยเมื่อ
เขาเจ้าโส
ว่าที่พ่อ
เมื่อนั้นเขาเจ้าว่า
กันมาซื่อดอก
เออ
ในบ้านนี่ล่ะโสกันมาน่ะ
น่าอยู่
เออ
สามสิบ
เรียกก็แต่ได้โสว่าซั่น
สามสิบคนมั้ง
เออ
นั่ง
ว่าเลขล่างออกสี่ศูนย์แล้วก็หูเมื่อขึ้นมาเลยนะ
รวมมือ มือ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 
โอ้ครับ
อันนี้อันนี้เป็น
สุดท้าย
อ้าว
เลขฝัน
ครับ เอฟ ซี เด้อครับเด้อเลขล่างออก สี่สิบ ว่าซั่นครับ
เออ
ตื่นพอดีว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับได้เลขสี่สิบ
อ๋อ
เลยถามปู่
พี่น้องเอฟ ซี ครับ
อ่าก็ขอบุญขอบคุณเอฟ
ว่าเออมันเท่าใดมัน
ซีหลายคุณพ่ออะไรครับผม
อืม
ขอบคุณขอบคุณพ่อครับ
เอาว่าเป็นหยัง